โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั้มไลค์คนไทยแท้นะครับของ Facebook นะ ด้วยเว็บไซต์ของ IM เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ ใครที่เพิ่งใช้บริการครั้งแรกนะครับ ให้กดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็คลิกในช่องสี่เหลี่ยมนี้เพื่อสมัครสมาชิกได้เลยนะ หลังจากสมัครแล้วให้ใส่ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ หลังจากเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วให้ไปที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก บริการที่เราต้องการปั๊มได้เลยนะครับ Facebook IG TikTok YouTube นะครับ จะมีไว้4บริการแนะนำนะครับ สามารถเลือกดูได้นะครับ ตรงนี้ผมจะเป็นเลือกของ Facebook ได้เลยนะ อันนี้แล้วก็เลือกบริการนะครับ เป็นถูกใจโพสต์คนไทย ล้วนมีตัวตนจริงครับ กดเข้าไปเลยนะ คำอธิบายให้เพื่อนๆอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ วิธีการเอาลิงก์นะครับ ให้ไปที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของตัวเองนะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่ต้องการปั๊มนะ ผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะ กดตรงเวลาได้เลยนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนมาเลยนะ คัดลอกเสร็จมันวางในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ เลือกไลค์โพสต์ที่เราต้องการปั๊มนะครับ ผมจะ test สัก50ไลค์แล้วกันนะ50ไลค์ก็จะมีค่าบริการบอกนะครับ36 บาทนะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะ ระบบได้รับ คำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ให้จำรหัสตรงนี้ไว้ได้เลยนะ 2063 นะครับ แล้วก็ไปที่ประวัติการสั่งซื้อเพื่อเช็คสถานะได้เลยนะ 2063 ครับตรงนี้นะ เราดำเนินการอยู่นะครับผม ใครที่เติมเงินไม่เป็นหรือยังไม่เคยเติมเงินที่ผมสอนวิธีการเติมเงินนะครับ ไปที่เติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ เลือกช่องทาง3ช่องทางให้เติมนะครับ สแกน QR Code True Money Wallet แล้วก็2 อั่งเปานะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นติดต่อแอดมินนะครับ สามารถติดต่อแอดมินเรื่องยอดไม่ขึ้น เติมเงินไม่เข้าสามารถแจ้งแอดมินได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับผม อย่าลืมใส่เลขออเดอร์ด้วยนะ เราไปดูไลค์เราดีกว่าขึ้นยังนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ตัดมาตอนที่ไลค์โพสต์ขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ที่เราปั๊มไปสักครู่ขึ้นแล้วนะครับ ไวมากนะไม่ถึง1นาทีนะครับนี่นะ คนไทยแท้มีตัวตนทุกคนนะครับผมเลยนะ มีสตอรี่ทุกคนเลยนะ ใครที่ สนใจอยากปั้มไลค์โพสคนไทยแท้นะครับของ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LikeKM ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ